กองทัพอิสราเอลเปิดปฏิบัติการโจมตี บังเกอร์ใต้ดินของผู้นำคนล่าสุดกลุ่มเฮชบอลเลาะห์ในเลบานอน สวัสดีครับท่านผู้ฟังทุกท่านวันนี้ สี่ ตุลาคม สองพันยี่สิบสี่ แหล่งข่าวทางทหารได้รายงานว่าในช่วงเช้ามืดของวันนี้ สี่ ตุลาคม สองพันยี่สิบสี่ กองทัพอิสราเอลเปิดปฏิบัติการโจมตีบังเกอร์ใต้ดิน ผู้นำสูงสุดคนใหม่ของกลุ่มเฮชบอลเลาะห์ นายซาฟีอัลดิน ตามการรายงานได้ระบุว่าบังเกอร์ใต้ดินอยู่ในกรุงเบรุตประเทศเลบานอน ตามการรายงานก็ได้บอกว่าการโจมตีครั้งนี้เป็นการโจมตีครั้งใหญ่กว่าเหตุการณ์ที่กองทัพอิสราเอลเปิดปฏิบัติการโจมตี บังเกอร์ใต้ดินของผู้นำคนก่อนกลุ่มเฮชบอลเลาะห์ในกรุงเบรุตประเทศเลบานอน นายฮัสซัน นุสรัลลา ตามการรายงานเบื้องต้นได้ระบุว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในเช้าวันนี้ สี่ ตุลาคม สองพันยี่สิบสี่ ในระหว่างที่กองทัพอิสราเอลเปิดปฏิบัติการโจมตีเข้าใส่บังเกอร์ใต้ดินของนายซาฟีอันดินผู้นำสูงสุดคนล่าสุดของกลุ่มเฮชบอลเลาะห์นั้น ระหว่างโจมตีนายซาฟีอันดินอยู่ภายในบังเกอร์ใต้ดินด้วยยังไม่มีการรายงานรายละเอียดเพิ่มเติมครับแต่ว่าเหตุการณ์เกิดขึ้นในเช้าวันนี้ สี่ ตุลาคม สองพันยี่สิบสี่ แหล่งข่าวทางทหารของอิสราเอลได้รายงานด้วยว่าในเช้าวันนี้ สี่ ตุลาคม สองพันยี่สิบสี่ กองทัพอิสราเอลโจมตีเส้นทางที่เชื่อมต่อระหว่างซีเรียและเลบานอน เป็นเหตุให้เส้นทางดังกล่าวไม่สามารถใช้การได้ แหล่งข่าวทางทหารของยูเครนเปิดเผยคลิปภาพในระหว่างที่โดรนคามิกาเซ่ของรัสเซียพุ่งทะยานเข้าไปยังยูเครน หน่วยต่อต้านอากาศยานของยูเครนได้ทำการยิงสกัดกั้นเป็นเหตุให้โดรนคามิกาเซ่ชนิดสาย เอช หนึ่งสามหก ถูกสกัดกั้นกลางอากาศเกิดการระเบิดบนท้องฟ้าอย่างชัดเจน กองทัพรัสเซียยังคงโจมตียูเครนโดยการใช้โดรนคามิกาเซ่ รุ่น ซาเฮด หนึ่งสามหนึ่ง ซาเฮด หนึ่งสามหก สวัสดีครับ